เปลี่ยนโซลินอยด์วาล์วเปลี่ยนไส้กรองทำไมมันจะต้องมีวิศวกรเซ็นรับรองด้วยนะครับ มันมีเคสแอมโมเนียรั่วไหลซ้ำๆกันเนี่ยครับซึ่งเคสพวกนั้นเนี่ยเป็นเคสของการเปลี่ยนอะไหล่โซลินอยด์วาล์วนะครับโซลินอยด์วาล์วก็คือวาล์วเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับผมขอยกตัวอย่างเคสการรั่วไหลจริงนะครับในภาพนี้ครับก็คือไดแกรมเครื่องทำน้ำแข็งหลอดนะครับจุดที่มีการรั่วไหลซ้ำๆกันเนี่ยครับหลายเคสเนี่ยครับก็คือจุดชุดจ่ายน้ำยาเข้า freezer เครื่องทำน้ำแข็งนะครับจุดบริเวณนี้นะครับมีการเปลี่ยนอะไหล่นะครับโดยการเปลี่ยนอะไหล่เนี่ยที่ถูกต้องนะครับเขาจะต้องมีการสกัดวาล์วเบอร์หนึ่งขีดหนึ่งก่อนนะครับตอนที่เครื่องทำงานจะเรียกว่าการ pump down ก็ได้นะครับเป็นการย้ายสารทำความเย็นเหลวนะครับที่อยู่ช่วงระหว่างวาล์วตัวนี้นะครับจ่ายเข้าไปใน freezer นะครับเพื่อเวลาเราถ่ายเนี่ยมันจะมีแต่แก๊สอย่างเดียวนะครับเมื่อเราสกัดวาล์วไปแล้วเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับเราก็จะมาสกัดวาล์วตัวที่สองนะครับเบอร์หนึ่งขีดสองแล้วก็หยุดเครื่องจากนั้นเราก็จะทำการถ่ายก๊าซแอมโมเนียที่ตกค้างโดยเปิดที่วาล์ว service เบอร์สามนะครับถ่ายก๊าซแอมโมเนียลงน้ำจะเห็นว่าถ้าทำถูกต้องตามนี้โอกาสที่จะแอมโมเนียจะเลือดซึมออกมานี่น้อยนะครับเพราะว่าพอเรา drain แอมโมเนียลงน้ำเสร็จปุ๊บเราก็จะรู้ทันทีเลยว่าไม่มีก๊าซตกค้างแล้วเราก็จะถอดซ่อมโซลินอยด์วาล์วเบอร์สี่ได้นะครับกรณีรั่วซึมที่ผ่านมาเนี่ยครับเกิดจากการรั่วซึมโดยขั้นตอนดังกล่าวนะครับแต่เราจะเห็นได้ว่ากิจกรรมการเปลี่ยนอะไหล่โซลินอยด์วาล์วก่อนที่จะเสียหรือหลังที่จะเสียขั้นตอนการทำงานจะเหมือนกันนะครับจึงจะมีความเสี่ยงเท่ากันนะครับ จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมการเปลี่ยนอะไหล่ก่อนและหลังจึงต้องมีการควบคุมการซ่อมแซมโดยวิศวกรนะครับ